สวัสดีครับทุกคนอาคุงมาแล้ว วันนี้วันอาทิตย์อยู่ร้านนะ อยู่ร้านนะจ๊ะแหม วันนี้เรามีทริคดีๆ มาฝากอีกแล้วนะครับ ก็คือ นี่ครับ เห็นไหม สแลนกันหญ้านะครับสแลนกันหญ้าเอามาปิดบนหลังคาโรงเรือนนะครับอ่ะผมจะพาไปดูจุดที่จะติดนะครับ คือก่อนหน้านี้อ่ะผมใช้ผ้าใบเปลี่ยนมาสักสองสามรุ่นแล้วล่ะ ผ้าใบที่ไปซื้อตามไทยวัสดุหรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่คงทนแล้วมันกรอบง่ายนะครับ ก็เป็นพื้นที่บริเวณนี้เลย ปกติก็จะเอาไว้ทำงานกัน นะครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนผ้าใหม่นะครับ ผ้าขาดยังไม่ได้เอาออกเลยนะ ก็ อยากจะบอกว่ามันมีความคงทนกว่านะครับ แล้วราคาก็ไม่สูงเท่าผ้าใบแบบที่ ที่เราไปเลือกซื้อตามห้างนะ มันจะกรอบ มันจะกรอบแบบ เขาเรียกอะไรดีอะ กรอบแบบนี้เลย เนี่ยครับ เนี่ยมันจะขาด แค่โดนมือนิดเดียวก็ฉีกแล้วนะ เขาบอกว่า อันนี้เปลี่ยนมาหลายผืนแล้ว นะครับ อันนี้เปลี่ยนมาหลายผืนแล้ว ก็ แนะนำเป็นสแลนสแลนกันหญ้าไปเลยนะครับสแลนปูพื้นกันหญ้านะครับ เออดีกว่าเยอะนะจ๊ะฝากไว้อาคุงไปละ